เทศกาลสงกรานต์ นายศักดิ์ดาวิเชียรศิลป์ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยนำรถขนาดใหญ่ชูนโยบายพรรคตระเวนไปตามจุดต่างๆในเขต สี่ และหยุดปราศัยกับประชาชนมีคันเดียวของไทย วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามหน่วยงานภาครัฐ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้จัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมกิจกรรมซึ่งทางอปท.ต่างๆได้จัดขึ้น โอกาสนี้นายศักดิ์ดาวิเชียรศิลป์อดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเขตสี่ได้นำรถ สิบสอง ล้อขนาดใหญ่ติดป้ายข้อความเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยวิ่งออกไปตามจุดต่างๆในเขตสี่โดยเฉพาะตามวัดตามหน่วยงานอปท.จอดเดินพบปะกับประชาชนพร้อมกับทีมงานก่อนแจกแผ่นพับเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยแก่ประชาชนจากนั้นได้ขึ้นบนเวทีของรถใหญ่เพื่อพูดปราศัยกล่าวถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยให้กับประชาชนได้รับทราบก่อนตัดสินใจเลือกผู้สมัครในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และจากการเดินพบปะประชาชนต่างตอบรับกับผู้สมัครเป็นอย่างดีโอกาสนี้สื่อได้สอบถามประชาชนว่าหากวันเลือกตั้งจะเลือกใครพรรคใดส่วนใหญ่บอกว่าเลือกทั้งพรรคทั้งผู้สมัครเขต แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นพรรคใดบอกเพียงว่าจะอยู่ในใจหมดแล้วหลังการนับคะแนนจะทราบเองผู้สื่อข่าวได้สอบถามแม่ค้ารถสามล้อเครื่องซึ่งได้ออกตระเวนไปทั่วในพื้นที่เขตเลือกตั้งเขตสี่พบว่าประชาชนส่วนใหญ่พูดบอกว่าต้องการเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนพรรคที่ดูแลประชาชนให้อยู่ดีกินดีมากกว่าที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ขอบอกว่าชื่อพรรคอะไรทุกคนจะบอกว่าคนที่ต้องการเลือกอยู่ในใจหมดแล้วโอกาสนี้นายศักดาวิเชียรศิลป์อดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลกล่าวถึงกรณีที่ได้จัดทำรถคันดังกล่าวมา เนื่องจากหมดฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยแล้วรถว่างก็เลยติดไอเดียขึ้นมาเพื่อต้องการติดป้ายข้อความนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยให้ประชาชนได้ทราบในคันเดียวแต่จริงๆแล้วนโยบายของพรรคเพื่อไทยมีมากกว่านี้รถใหญ่ขนาดนี้ก็บรรทุกไม่หมดแต่ก็ดีกว่ารถขนาดเล็กข้อความไม่ครอบคลุมบางครั้งก็อ่านไม่เข้าใจ นโยบายพรรคเพื่อไทยมีมากที่เป็นประโยชน์กับประชาชนหากเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลวันนี้เลยต้องสื่อนำรถขนาดใหญ่ออกมาเพราะนโยบายนั้นเยอะมากวันนี้ยังบรรทุกนโยบายมาไม่หมดหากใช้รถเล็กๆติดได้แค่ไม่กี่นโยบายฉะนั้นอยากให้ประชาชนเข้าถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยและแลนด์สไลด์จะเกิดขึ้นทั้งห้าเขตที่กาญจนบุรีแน่นอนอดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลกล่าวย้ำอย่างหนักแน่นมากและจากการเดินพบปะประชาชนพูดฝากมาเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเปลี่ยนเพราะประชาชนวันนี้เดือดร้อนมากทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคเดือดร้อนเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกเดือดร้อนที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปดูแลไม่ทั่วถึงและนโยบาย แปด ปีของรัฐบาลที่ผ่านมาแทบไม่มีนโยบายอะไรเลยที่เข้าไปสู่ประชาชนวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมตนเองมั่นใจว่ากาญจนบุรีทั้งห้าเขตยกจังหวัดแน่นอนฝากถึงประชาชนทุกคนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย มีนโยบายที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนทุกคน ตนเองต้องยอมรับว่าทุกคนให้ความหวังกับพรรคเพื่อไทยมากๆ เพราะพรรคอื่นเราได้เห็นหมดแล้วในรอบ สี่ ปี แปด ปีไม่มีอะไรชัดเจน ตนเองเดินมาเกือบ สองร้อย วัน ได้รับทราบข้อมูลปัญหาจากประชาชนทั้งเขต สี่ และเขตอื่นๆด้วย นายศักดาวิเชียรศิลป์ผู้สมัครเพื่อไทยเขต สี่ กล่าวทิ้งท้ายว่าพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ที่กาญจนบุรีอย่างแน่นอน
ขายทั่วไปขายใน
อ่า ไปรับรางวัลทุกหมู่เลย
เหรอแล้ว
บ่อพลอยหนองปรือหนองลี
นะครับ ที่เหลือครับอ่า
อ่ะ
ศิลปินผู้ชายครับ
และลามีซู
รับรางวัลทุกหมู่
เหรอ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
เลย
ทั้ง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 พรรคทั้งคน
ครับ
เลือกทั้งพรรคทั้งคนเลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้เหรอ
งานประเพณีแบบนี้มา
อันนี้เราก็เอาไว้ในใจเราดีกว่านะเราอย่าไป
เนิ่นนานเลย
อืม
พูดเลย
อืม
แต่พอพูดไปแล้วมันจะเสีย
ครับ ปีนี้ก็ค่อนข้าง
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอ่อผู้นำรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเอาผู้สูงอายุเสร็จก่อนนะครับ
เราก็ขอเก็บไว้ในใจพอถึงเวลาแล้วเราก็ไปจา
เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวจะได้ทานข้าวพร้อมกัน
เราก็ทำตามของเรา ตามกฎตามเกณฑ์ของเราดีกว่าเนาะ
เอาต่อไปลำดับอ่าต่อไป
อ๋อ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวมอบรางวัลเสร็จ
ก็ มีรถอันนี้เป็นรถบรรทุกอ้อย วันนี้ตัดอ้อยหมดแล้วรถว่าง แล้วประกอบกับนโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมี หลายนโยบายมากแล้วประชาชนสนใจ ถ้าเรานำรถเล็กมาติดนโยบายเนี่ย มันไม่ครอบคลุม นะครับถ้ามีรถใหญ่เราสามารถติดนโยบายของพรรคเนี่ย ได้หลายนโยบาย นโยบายยังติดไม่หมดนะครับรถใหญ่ขนาดนี้เพราะมันยังมีอีกมากเลยครับ เป็นการสื่อสัญลักษณ์ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย บรรทุกนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์ถ้าพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาล นะครับ วันนี้เลยก็ต้องสื่อสัญลักษณ์ว่านโยบายมันเยอะมากนะครับวันนี้ยังกระทุกนโยบายมาไม่หมดเลยเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ ถ้าใช้รถเล็กๆปิกอัพเล็กๆเนี่ย ติดแค่ได้ไม่กี่นโยบายนะครับอยากให้ประชาชนได้ได้เข้าถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับและผมเชื่อว่าจะเกิดลานสไลด์ทั้งห้าเขตที่จังหวัดกาญจนบุรีแน่นอนครับ ประชาชนพูดได้คำเดียวว่าอยากเปลี่ยนครับ เพราะว่าประชาชนวันนี้ เดือดร้อนมาก ทุกด้านเลยครับวันนี้เดือดร้อนเรื่องน้ำ เดือดร้อนเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก เดือดร้อนเรื่องเจ้าที่รัฐไม่ได้เข้ามาดูแลครับ แล้วนโยบายของแปดปีรัฐบาลเนี่ย แทบจะมีนโยบายอะไรเลยที่มาสู่ประชาชนวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมครับแล้วผมมั่นใจว่า ทั้งห้าเขตวันนี้ พรรคเพื่อไทยยกจังหวัดครับ
สุดท้ายมีอะไรไหมจะฝากกับประชาชน
ก็ฝากวันที่สิบสี่พฤษภาคมอยากให้ประชาชนทุกคนไปใช้สิทธิ์ แล้วเลือกพรรคเพื่อไทยครับ ซึ่งมีนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ทุกคนนะครับแล้วผมมั่นใจว่า วันนี้นะครับทุกคน ให้ความหวังกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคอื่นเราได้เห็นแล้วในรอบสี่ปีแปดปีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าที่ผมเดินมาเนี่ยประมาณเกือบสองร้อยวันนะครับ ได้รับทราบข้อมูลปัญหากับประชาชน โดยเฉพาะในเขตสีแล้วก็เขตอื่นๆด้วย เขา สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับ และผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ที่กาญจนบุรีอย่างแน่นอนครับ